โอดินกับระบบวิเศษตอนที่สามสิบแปด เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพงษ์พัฒน์มาคุยเรื่องที่ดินกับโชคชัย ครอบครัวของดิน แค่กลุ่มของยุทธนา ก็ว่ามากแล้วนี่ยังมีพงษ์พัฒน์กับลูกน้องอีกสองคน ไทยไม่รู้เลยว่าจะช่วยโชคชัยยังไง เหมือนเป็นการเจรจาซื้อขายกันธรรมดาแต่มันดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอย่างนั้น พอยุทธนาข่มขู่ แต่โชคชัย กับลูกเขย ไม่ยอม พงษ์พัฒน์ เสนอเงินให้มาก จนคิดว่าโชคชัยไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ก็ยังปฏิเสธ เก็บเงินของคุณไปเถอะ ผมไม่ขายทั้งนั้น ที่ดินผืนนี้ ผมเอาไว้ให้กับลูกๆคุณคิดให้ดีนะคุณโชคชัย อย่าคิดว่าใครจะช่วยคุณได้ ผมจะให้เวลาคุณตัดสินใจ ถ้าครั้งหน้าคุณยังปฏิเสธผมอีก ผมว่า คุณอาจจะไม่ได้ขายที่ดินแล้วล่ะ พงษ์พัฒน์พูดพร้อมกับ บอกให้ทุกคนกลับ แต่ไทยยังอยู่ ไทย จับมือของโชคชัย ลุงโชค ไม่ต้องกลัวนะ คนพวกนั้น จะไม่ทำอะไรรุนแรงหรอก ผมจะคอยช่วยลุง ไอ้ไทย ทำไมแกถึงช่วยฉัน ก็พี่สอนสั่งไว้ ลุงโชคไม่ต้องห่วง คุณพงษ์พัฒน์ไม่ได้ใจร้าย เพียงแต่ว่าเขาอยากเอาชนะคุณโยธา หมายความว่า เขาไม่ได้อยากได้ที่ดินของฉันตั้งแต่แรก ใช่ เชื่อผมนะ ผมช่วยลุงได้ พูดไปก่อน จะช่วยยังไงก็ยังไม่รู้เลย ทางพงษ์พัฒน์ไม่เห็นไทย ก็ถามวายโยว่าไทยไปไหนทำไมถึงไม่กลับมาด้วยกัน วายโยว่าไทยยังอยู่ที่บ้านของโชคชัย เห็นไทยยังยืนคุยอยู่ หรือว่าไทยจะสนิทสนมกับคนพวกนั้น แต่พงษ์พัฒน์ไม่เชื่อ ว่าไทยจะสนิทกับโชคชัย พ่อกลับมาค่อยถามอีกที พอไทยกลับมา พงษ์พัฒน์ ก็เรียกไปพบ แล้วก็ถามเรื่องครอบครัวของดินรวมถึงโชคชัย ลุงโชคเป็นคนดีครอบครัวของดินเป็นคนดี ผมก็แค่ทักทายธรรมดา ฉันก็ไม่ได้จะว่าอะไรแค่อยากจะถาม ในเมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้ว ผมก็มีเรื่องอยากจะบอกคุณ ถ้าคุณไม่ซื้อที่ดินของลุงโชค จะดีมากเลย หมายความว่ายังไง หรือคนพวกนั้น ขอร้องให้นายมาเกลี้ยกล่อมฉัน ไม่ครับลุงโชคไม่เคยบอกผมพูดของผมเอง ดูเหมือนจะไม่ง่ายจริง พอพูดออกไป พงพัฒน์ ก็ไล่ไทยออกมาจากห้องเลย จนวายโย อดไม่ได้ที่จะถามไทย นายกำลังช่วยครอบครัวของดิน แล้วคุณล่ะ คุณก็สนิทกับดิน เคยไปอยู่บ้านดินซะด้วยซ้ำแต่คุณกลับไม่ทำอะไรเลย อย่าว่าแต่ทำอะไรเลย ยังร่วมมือกับคุณพงษ์พัฒน์ซะอีก สถานการณ์มันบังคับ สถานการณ์ของดินก็บังคับเช่นกัน บังคับ ให้เขาต้องอดทนกับสน ที่เข้าออกมิติเขาเป็นว่าเล่น เพียงเขา อนุญาต ใครจะไปคิดว่าสนเข้าไปได้อีก มันสร้างความแปลกใจให้กับโอดินและชนะชนมาก จนชนะชน นึกถึงเรื่องสมัยเด็กได้ ตอนนั้น สน บริจาคเลือดให้กับดิน เพราะดินประสบอุบัติเหตุจากรถนักเรียนชนกัน ตอนนั้นในรถมีเด็กแค่ไม่กี่คน หนึ่งในนั้นก็มีสน ดินเสียเลือดมากและเจ็บหนักที่สุด สนเป็นหนึ่งนอกจากครอบครัว ที่ช่วยให้เลือดกับดิน โอดินที่จำไม่ได้ถามเพื่อความแน่ใจ ว่าสน ไม่ใช่ลูกเมียน้อยพ่อใช่ไหม ถึงได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขา ชนะชนว่าไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน พ่อพ่อของเขา รักแต่แม่เพียงคนเดียว ถ้าอย่างนั้น ก็ไม่มีข้อสงสัยอื่น แต่เป็นไปได้เหรอไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่ชนมันเป็นไปแล้ว ถือว่าตอบแทนสนกันแล้วกัน แบบนี้สนกระเชิดเลย ไม่ต้องง้อใครโดยเฉพาะสามสิน ยิ่งทำให้สามสินหงุดหงิดมาก สนไม่แม้แต่จะมอง ตามติดแต่ดิน พวกเขาออกเดินทางมาสองวัน สนแทบไม่สนใจเขาเลย ขนาดอาการของชนะชนดีขึ้นแล้ว สนก็ยังไม่มาช่วยนำทาง จนวันนี้เพราะพวกเขาเดินทางได้ไว จึงหยุดพักก่อนเวลาเพื่อจะค้างคืนที่นี่ เพราะปกติแล้วต้องถึงค่ำพวกเขาถึงจะหยุดพัก และเพราะเหตุนี้ ทำให้สามจิน ลากสนมาคุยตามลำพัง ถามว่าทำไม สนถึงไม่สนใจเขาเลย สนก็งง ทำไมผมจะไม่สนใจคุณ แล้วทำไมไม่ช่วยฉันนำทาง ผมต้องช่วยชนต้องช่วยประคองชน ชนอาการดีขึ้นแล้ว ฉันนำทางคนเดียว มันเหนื่อย ผมรู้ แต่คุณก็ไม่เห็นบอกผมนี่ แล้วเรื่องอาหารอีก ทำไมถึงไม่กิน กินสิกินเยอะด้วย กินแบบว่าไม่มีใครว่า เอามาจากไหน จากดินไง ดินใจดีขนาดนั้นเชียว ยิ่งกว่าใจดี ได้นอนตากแอร์ช่ำๆ แอร์มาจากไหน ฝันเหรอ ตายแล้ว เพ้อพูดออกไปแล้ว สามสินยังไม่รู้นี่ ว่าดินมีมิติ แบบนี้ก็แย่แล้ว ทำยังไงดี พูดความจริงมา ได้กินอิ่มจริงๆไหม จริงๆ ดินใจดีมากจริงๆนะ คุณก็รู้ว่าผมอะทนความหิวไม่ได้หรอก เรานอนเต็นท์เดียวกัน อยากกินอะไรก็ได้กินหมด คุณเชื่อไหม เชื่อ ทำไมเชื่อง่ายจัง ความลับของดิน เขาก็พอรู้ เพียงแต่พูดออกมาไม่ได้ ตอนนี้ สนอาจจะรู้ หรือไม่รู้เช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ควรพูดออกมา สามสินเสนอให้สนไปนอนเต็นท์เดียวกับเขา เพราะนั่นมันจะเป็นการรบกวนดินมากเกินไป สนปฏิเสธทันที แถมปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ว่ายังไงก็ไม่ได้ จะนอนกับดิน นอนเต็นท์เดียวกับดินดีกว่า ยังไงก็อิ่มท้อง อิ่มท้องมากกว่าด้วย อยู่กับฉันก็อิ่มเหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันจริงๆ บายนะ คุณสามสิน ต้องไปช่วยลูกพี่สอนกางเต็นท์อีก พูดแล้วก็เดินไปเลย สามสินเดินกลับมาด้วยความหงุดหงิด โยธาเห็นแล้วก็หัวเราะ เป็นไง ไม่สนละสิ ก็ไม่สนสมชื่อนั่นแหละ ให้ตายสิ ไม่รู้ว่าดินดอกร่อด้วยอะไร ถึงติดดินแจ จะอะไรสิ ก็ของกินนะสิ แล้วแกล่ะโยธาไม่หงุดหงิดบ้างเหรอ ที่ดินไปนอนเต็นท์เดียวกับชนะชน จะให้ฉันหงุดหงิดอะไร ก็ดินไปดูแลพี่ชาย อีกอย่าง แค่ดินสบายใจก็พอ แกใจกว้างดี ใครจะเหมือนแกที่ใจแคบ พอๆกับไอ้สอน ทำไมต้องเอาฉันไปเปรียบกับหมอนั่นด้วย ฉันไม่เหมือนมันซะหน่อย มันเห็นแก่ตัว แกก็เข้าข่ายแล้วแหละ ฉันไม่ได้เห็นแก่ตัว สอนเห็นแก่ตัวจริง ถ้าไม่เป็นเพราะชนทำท่าเหมือนรังเกียจเขา ป่านนี้เขาคงนอนเต็นท์เดียวกันแล้ว ไม่แค่รังเกียจ เหมือนขยักขยงด้วย มันเจ็บจี๊ดไปถึงขั้วหัวใจ แต่สักวันหนึ่ง เขาจะให้ชนยอมรับเขาให้ได้ ทำได้แค่มองห่างๆ รอจนถึงเวลาที่เหมาะสม ทางชนะชนก็รู้ตัวดี ว่าถูกเฝ้ามองตลอด แม้จะไม่ได้มองไปที่สอนตรงๆ แต่ก็รู้ว่าถูกสายตาของสอนจับจ้องตลอด พี่ชน กางเต็นท์เสร็จแล้ว เข้าไปในเต็นท์เถอะ จะได้เข้าไปพักผ่อนในมิติ แล้วสนล่ะ เข้าไปรออยู่แล้ว ไวขนาดนั้นเชียว อืม แต่ พี่รู้สึกว่า ไอ้สอนมัน อย่าระแวงไปนักเลย เขาก็คงอยากกลับไปที่หมู่บ้านเหมือนกัน ใครจะอยากอยู่ในป่าล่ะพี่ ลำบากทุกอย่าง อยู่ในหมู่บ้านสบายกว่าตั้งเยอะ เชื่อเถอะ ทำไมอย่างนั้น สอนคงไม่ยอมพวกเรา ชนพยักหน้า หลังจากเข้าไปในเต็นท์ชนก็ส่งพี่ชายเข้าไปในมิติ ออกมาอีกครั้งเพื่อนำอาหารมาให้กับโยธาและสามสิน เห็นหน้าสามสิน บอกบุญไม่รับ ก็รู้ได้ทันทีว่า สามสิน คงจะหงุดหงิดเรื่องสน เป็นยังไงบ้างดิน ชนะชนดีขึ้นบ้างหรือยัง ดีขึ้นมากแล้ว แค่ไม่อยากให้สอนรู้เลยต้องแกล้งไปก่อน ฉลาดมากดิน แล้วนายล่ะสามสิน ว่าฉันฉลาด และนาย ทำไมดูเครียดนัก ไม่ได้เครียดอะไรนี่ ดีสิไม่มีคนวุ่นวายกับฉัน นี่หมายถึงสนเหรอ เปล่า เปล่าแล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไม่มีอะไรจริงๆ คุยกันไปเถอะนะ เดี๋ยวฉันเข้าไปกินในเต็นท์ เป็นจริงๆด้วยเพียงสามสินไม่ยอมรับ เก็บความรู้สึกไม่เก่งเลย แถมยังปากแข็งอีกทำให้ดินกับโยธา ถึงกับหันมามองหน้ากัน อาการท่าจะหนัก ก็เด็กมันไม่สนใจนี่ ว่าแต่ เรื่องของชน สอนไม่สงสัยแน่นะว่าชนดีขึ้นแล้ว ก็ไม่น่าจะสงสัย ถึงจะสงสัยแล้วไง หมอนั่นไม่กล้าเข้าใกล้พี่ชนด้วยซ้ำ เป็นฉันฉันก็คงไม่กล้า ไม่คิดว่า ชนะชนจะเกลียดแรงขนาดนี้ พี่ชายของฉันนะขึ้นชื่อว่าใจแข็ง และดินล่ะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ไม่นะ แต่ฉันว่าเป็น ฉันใจแข็งตรงไหน ตรงที่กับฉันไง พูดบ้าอะไรของนายอ่ะ ฉันไปใจแข็งกับนายตอนไหน ก็ทิ้งให้ฉันนอนเต็นท์คนเดียวตั้งหลายวันแล้ว ปกติฉันก็ไม่ได้นอนกับนายอยู่แล้วไม่ใช่หรอ คืนนี้ได้ไหม นอนด้วยกันในเต็นท์ไม่ได้หรอก เดี๋ยวสอนจะสงสัย สองคนนั่น ไม่ได้อยู่ในเต็นท์ฮะ สองคนนั่นไม่ได้อยู่ในเต็นท์ ใช่ โอเคเข้าใจแล้ว แบบนี้ ฉันต้องนอนคนเดียวอีกแล้วสินะ อดทนหน่อยสิที่รัก ที่รักเหรอ เมื่อกี้ดินเรียกฉันว่าที่รัก ใช่ ดีจัง เรียกที่รักไปตลอดได้ไหม ไม่ได้ ฉันเขิน ไม่เป็นไร เอาไว้เรียกตอนไม่มีคน นายนี่ ได้ไหม ได้สิที่รัก จินพูด พร้อมกับยิ้มหวาน ตบท้ายด้วยการแยกเขี้ยวใส่ทำให้โยธา ถึงกับหัวเราะออกมาดังๆ ที่แท้จริงก็เขินเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เขาที่เขิน